สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้อยู่กับมิวเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม มิวพาทุกท่านนะคะมาชมคอนโดมิเนียมค่ะ ในพื้นที่ทำเลศักยภาพนะคะ สามารถเดินทางได้สะดวกสบายค่ะ กับคอนโดมิเนียมที่มีชื่อว่า บี ลอฟท์ สุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า ค่ะ โครงการนี้เดินทางสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเข้าออกจากถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า หรือว่าจะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด ก็ได้ค่ะ แล้วก็ยังสามารถหลีกเลี่ยงปัญหารถติดนะคะ ด้วยการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ทั้งจากสถานีบางนาและสถานีสำโรงค่ะ สำหรับรอบๆโครงการนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ทั้งห้างสรรพสินค้านะคะ อยู่ใกล้กับ Imperial World สำโรงค่ะ อยู่ใกล้กับ Big C นะคะ เมกะบางนา Central World ค่ะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลศิครินทร์นะคะ แล้วก็สามารถเดินทางไปที่ศูนย์ประชุมไบเทคบางนาได้สะดวกด้วยค่ะ ภายในโครงการนะคะ ก็มีการดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะ และก็มีสระว่ายน้ำนะคะ ให้บริการลูกบ้านด้วยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมบนตัวห้องกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องที่มิวพามาชมแล้วนะคะ ห้องนี้อยู่ที่ชั้น สาม ค่ะ เลขที่ห้อง ห้าเก้าเก้าทับสี่หนึ่ง เดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมภายในห้องกันเลยดีกว่าค่ะ ห้องนี้มีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบแปดจุดสามเก้า ตารางเมตรค่ะ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องนั่งเล่น แล้วก็ หนึ่ง ห้องครัวนะคะ เปิดจากประตูเข้ามาค่ะ เราก็จะพบกับโซนของห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งมีพื้นที่กว้างพอสมควรเลยค่ะ ท่านสามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้นะคะ อีกมุมหนึ่งก็สามารถทำเป็นโต๊ะทำงาน หรือวางโต๊ะรับประทานอาหาร สอง ที่นั่งได้ค่ะ ส่วนอีกมุมหนึ่งของห้องสามารถ built-in ชั้นวางทีวี ตู้โชว์ต่างๆได้นะคะ จากห้องนั่งเล่นค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ แต่ละห้องจะมีประตูปิดค่ะ เพื่อเป็นการกั้นพื้นที่ให้เป็นสัดส่วนค่ะ ห้องนอนนี้สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้ค่ะ ภายในห้องเรามีตู้เสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าท่านอยากจะ built-in ใหม่ก็ได้ค่ะ อีกมุมนึงสามารถวางชั้นวางทีวีนะคะ แล้วก็สามารถวางโต๊ะเครื่องแป้ง หรือจะทำเป็นมุมทำงานก็ได้ค่ะ ภายในห้องค่ะมีเครื่องปรับอากาศไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ติดจากห้องนั่งเล่นจะเป็นห้องครัวค่ะ ระหว่างทั้งสองห้องจะมีประตูบานสไลด์นะคะ ปิดกั้นเอาไว้เพื่อป้องกันกลิ่นการทำอาหารจากห้องครัวออกไปด้านนอกค่ะ ภายในห้องครัวมีการ built-in บางส่วนไว้แล้วนะคะ มีซิงค์ล้างจาน มีเตาไมโครเวฟค่ะ ซึ่งท่านสามารถต่อเติมเพิ่มได้อีกนะคะ และถัดจากห้องครัวไปด้านหลังค่ะ จะเป็นระเบียงค่ะ ท่านสามารถใช้พื้นที่ในการซักล้างได้นะคะ แล้วก็สามารถตากผ้าได้ค่ะ ในห้องนี้มีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน มีการแยกโซนเปียกและโซนแห้งไว้ค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดมิเนียม บีลอฟท์ สุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า เริ่มต้นที่บริเวณ บี ที เอส สถานีบางนา ขับตรงไปประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า ขับต่อไปอีก แปดร้อย เมตร เพื่อเลี้ยวขวาเข้าซอยสันติคาม สิบสอง ขับตรงต่อไปอีก สามร้อยห้าสิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
ห้องนี้น่าอยู่ใช่ไหมคะท่านผู้ชม เพราะว่ามีการแบ่งสัดส่วนของห้องไว้นะคะ สามารถใช้งานแต่ละห้องได้สะดวกสบายจริงๆเลยค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราได้เลยนะคะ ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือจะเป็น YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ก็ได้ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขาย พร้อมให้คำปรึกษาและที่สำคัญนะคะ ยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ นอกจากโครงการนี้แล้วนะคะ เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าในพื้นที่ทำเลศักยภาพอีกหลากหลายโครงการเลยนะคะ ทั้งรูปแบบของบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ และคอนโดมิเนียมค่ะ อี พี หน้านุชจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหน แล้วก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ